สวัสดีครับ วันนี้พามาชม 6610 นะครับ 6610 เพลาเดียวครับ เป็นรุ่น 3 คันนี้เป็นรุ่น 3 เต็มนะครับ เช็คใหม่ทั้งคันครับ คันนี้ลูกค้าสั่งสีพิเศษนะครับ เป็นสีเขียว ออกโทนเขียวขี้ม้าครับ แต่ตัวนี้เป็นเขียวออกประกายมุกด้วยนะครับ ทำสีพิเศษนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ก็เคลือบเงาตกแต่งให้เรียบร้อยครับ ชุดใบมีดด้านหน้าครับไคหลีครับ ของแห้งของเปียกตามสไตล์ร้านเราครับท่อไอเสียตกแต่งให้เรียบร้อยครับ หน้ากากสีลูกค้าสั่งเป็นสีดำครับ พิเศษตัวนี้ก็คือลูกค้าสั่งเป็นหาง2ชุดนะครับ เป็นหาง7พวงหนึ่งแล้วก็หาง3พวงหนึ่งนะครับ นี่ก็โซ่ข้างแขนตั้งใหม่ครับ หูช้างใหม่น็อตใหม่ครับบังโคลนใหม่ครับ เช็คเครื่องเกียร์ท้ายใหม่หมดนะครับ ถ้าจะไล่ให้ฟังก็ตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับ ตีปอกเปลี่ยนแหวนใหม่ครับทำฝาสูบวาล์วเดียเสียทำบาวาใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ไล่ตั้งแต่พวกซีลต่างๆประเก็นชุดต่างๆครับเพลาลิ้นนะครับ เช็คปั๊มเชื้อเพลิงใหม่นะครับ ตัดแป๊บจัดทรงให้ใหม่ครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคัทเอาท์นอกนะครับเป็นไดเก่านอกนะครับ ตัวนี้ไดเซียงกงนะครับ กองเปียกกองแห้งใหม่นะครับ เป็นกองแห้งสแตนเลสครับไส้พร้อมถอดเป่าได้ครับ แป๊บพวงมาลัยดัดให้ใหม่ครับ ระบบฝาไฮดรอลิกเช็คใหม่ครับ เกียร์เช็คใหม่ทั้งลูกครับ ปรับใหม่หมดเลยครับ ไล่ใหม่ทั้งชุดนะครับ ระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับ ปากใบมีดใหม่หมดนะครับ ไม่มีทะลุไม่มีปะนะครับ ยางใหม่4เส้นครับ ดับแป๊บปั๊มโซล่าให้ใหม่ครับ ตัวนี้เป็นดับสวิตช์นะครับ ดับสวิตช์กุญแจได้ครับ ไม่ต้องดึงดับเพราะมีโซลินอยด์เดิมๆอยู่ครับ ก็จัดทรงท่ออากาศเดินให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เดินท่อ3นิ้วครับ หม้อน้ำใหม่นะครับมีตัวอะแดปเตอร์เกจความร้อนให้หมดเลยครับ มีจอบอกนะครับเกจความร้อนนะครับ เปิดแล้วก็ติดเลยนะครับ จอครับมีบอกเกจความร้อนมีบอกแรงดันไฟครับ ไฟกี่โวลต์ครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มขาวใหม่นะครับไดนามิติกแท้ครับ ก็เก็บใบผานใหม่ครับให้ลูกค้า เก็บรายละเอียดใหม่ครับเหมือนผานใหม่ผานเก่าแต่คือเราบิวให้เหมือนใหม่ครับสปริงกับแกนคัตท้ายอะไรก็ใหม่ครับสติกเกอร์ติดให้เรียบร้อยครับแขนกลางใหม่ครับระบบไฟใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับเบาะนั่งใหม่หลังคาใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับอามารอนครับอย่างดี ครับไล่ตั้งแต่เฟืองเกียร์ไปทุกอย่างครับยันหัวยันท้าย ระบบไฮดรอลิกใหม่หมดนะครับเช็คใหม่หมดเลย เครื่องรับประกันให้ครับ นิ่มๆครับ ให้ดูนะครับโดยรวม คันนี้ก็จบที่500,000 กว่าบาทนะครับ เพราะมี2หางครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งสีพิเศษก็ อยู่ประมาณ500,000 กลางๆครับ ประมาณนี้ครับให้ดูรอบคัน ก็สวยงามครับ สีตัวนี้จะออกแดดจะประกายนะครับถ้าออกเนี่ยถ้าอยู่ในร่มเนี่ยจะออกทึบๆหน่อย ครับให้ดูรอบๆครับ ถ้าออกแดดจะออกประกายมุกนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะยกหางให้ดูครับ ว่าลั่นไม่ลั่นดับเครื่อง เครื่องก็นิ่มๆนะครับ เสียงใสๆเลยครับพ่อ สติ๊กเกอร์ออกแบบทางร้านเรานะครับเป็นลายร้านเรา เป็นสไตล์ร้านเรานะครับ สวยงามครับ ปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่ทั้งลูกนะครับเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปั๊มใหม่ ควันไม่มีครับควันน้อย ระบบ PTO ใช้ได้ปกตินะครับ ผมจะยกหางให้ดูครับ ไม่ต้องเบิ้ลนะครับ หางขึ้นเองเลยครับไม่ต้องเบิ้ลนะครับ สองหางสบายๆครับ ยกไปมีดครับ ตัวนี้ดับสวิตช์นะครับ ดับเดิมๆมันดับสวิตช์นะครับคันนี้ ก็ ให้ดูครับหางไม่ต้องเบิ้ลครับขึ้นเลย สองหางนี่ก็ตกตันกว่าครับ ประมาณตันกว่าครับ ยกก็ มีลั่นนิดๆนะครับแต่ไม่ได้ว่าลั่นแล้วหลกหล่นตุ๊บเลย ก็ลั่นไป 3-4 จังหวะก็อาจจะอยู่เลยครับเพราะเมื่อคืนยกไว้ทั้งคืนก็ไม่ร่วงครับ ลองทดสอบแล้วครับแช่ไว้ทั้งคืนครับเช้ามาก็ยังอยู่ครับ ให้ดูครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเตรียมจัดส่งลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าที่สนใจ รุ่นนี้เราก็มีอีกนะครับเป็น2เพลาก็มีนะครับเป็นรุ่นสเปคนี้แต่เป็นคันหน้าคาราโร่ มี2คันครับหรือจะสนใจเป็นเพลาเดียวก็ได้ครับเราก็มี ราคาคุย เชื่อมเติมอยากได้ตรงไหนตกแต่งแบบไหนก็คุยกันได้ครับสั่งได้ ตอนนี้รถเราก็มีหลายคันนะครับเนี่ยอย่างเช่น640คันนิวครับ ตัวนี้ใบมีด8ฟุตนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู ใบมีดใหม่8ฟุตนะครับชุดคานล่างใหม่ เช็คมาทั้งคันนะครับคันนี้เป็น TS 6000 ที่รีวิวให้ดูครับ อันนี้ก็สภาพดีครับ ระบบใช้งานได้เลยครับตกแต่งภายนอกก็สวยงามแล้วครับยางดี4เส้นครับ อันนี้รถ640ที่เป็นรถเช็คใหม่นะครับ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เต็มอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาชมตัวนี้ครับ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าลูกค้าที่หารถอยู่ก็ สอบถามว่าการใช้งานลักษณะไหนเหมาะกับงานที่ลูกค้าต้องการสอบถามได้ครับเราแนะนำได้ รถประเภทไหนที่เหมาะกับ ลักษณะงานแต่ละพื้นที่นะครับ เอาไปทำอะไรใช้งานแบบไหน ได้หมดนะครับเราแนะนำได้ จำเป็นต้องเอา2เพลาไหมหรือเพลาเดียวได้ ทุกสภาพก็คุยกันได้ครับเราแนะนำ ครับเราไม่มียัดเยียดให้ลูกค้าซื้อ แต่รุ่นแพงๆนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าไปใช้งานไถไร่ข้าวโพดธรรมดาครับก็เป็นเพลาเดียวก็เหลือเฟือครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคครับถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถาม ที่เบอร์โทรนี้นะครับ 089-7200943 นะครับเบอร์นี้ เบอร์ร้านเราครับศุภกิจแทรกเตอร์ รับสาย 24 ชั่วโมงครับ ก็ตอนนี้รถเรามีหลายคันนะครับพร้อมส่ง พร้อมทำให้ครับลูกค้าสั่งจองได้เลยครับ พร้อมทำให้เลยครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ